ทำว่าก็เหมือนว่าเราเป็นจิตอาสา คอยทำเพื่อเอาไปแจกให้กับประชาชนคนที่ไม่มีเสื้อดำนะคะไว้ติดกันเนาะ
โบเราจะทำชั้นเดียว
จะตามโบนะคะ
โบทำชั้นเดียวนะคะ เพราะว่าสองชั้นก็มันก็จะเปลืองสองชั้นมันก็จะเปลือง ส่วนอันเล็กพับนะคะ อย่างแรกเลย เราตัดในส่วนที่เราจะทำหางโบออกก่อน 10 เซน เราวัดก่อนค่ะ อันนี้ 10 เซนนะคะ แล้วก็ตัดเลย ตัดออกไว้ก่อน 10 เซน กัน
เอาส่วนสั้นอยู่ข้างใน
เอาส่วนสั้นอยู่ข้างในแบบนี้เราจะได้แบบนี้เป็นวงกลมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จับให้มันเข้าหากันแบบนี้ จับเข้าหากันแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เราจะได้แบบนี้ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเย็บสองข้างมันเท่ากัน พับค่ะ พับมาข้างหลัง แล้วก็กด ตรงกึ่งกลางให้มันเป็นรอย เราก็จะเห็นรอย เราก็จะเห็นรอย จับไว้ เราจะเห็นรอยแล้ว ตรงกลางละ ทีนี้อุปกรณ์ต่อมาที่เราจะต้องใช้คือเข็มกับด้าย เข็มกับด้ายมีเงื่อนไขอยู่ว่าด้ายจะต้องเป็นสีเดียวกับริบบิ้นก็คือสีดำนะคะ เสร็จแล้วเราก็เนา เนาก็คือเนาจากข้างบนนะคะ เนา เสร็จแล้วก็จับให้มันสวย เสร็จแล้วพลิกกลับค่ะ ให้มันได้สามเหลี่ยม 45 องศา เสร็จแล้วพับหนึ่งครั้งหมุนหนึ่งครั้ง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน พับทางไหน
ได้ได้กาว
นี่เหรอ
พับพลิกไปข้างหลังค่ะ
พลิกไปข้างหลัง
ยิงกาวกันจะต่อสายมีสาย
ใช่ แล้วก็หมุนตามค่ะ มือนี้หมุนตาม มือนี้หมุนตาม ได้แล้วใช่ไหมอีกรอบนึง
ค่ะได้ค่ะ
พลิก
พลิก แล้วก็หมุนตาม
สายไม่ ปักมาต่อ
พลิกเนี่ยพลิกเนี่ยเนี่ยเหรอ
เอาเท่า
นี่จะหายาก
หนูทะไอใส่นิดนึงแล้วหนูก็บีบบีบบีบให้มันกระจาย
มานั่งนี่ 30ยาว นั่งนี่ได้ฝั่งนู้นก็ได้ ได้หมดแหละไม่ผิดไม่มีผิด นี่นี่มานี่โต๊ะมี
ครึ่งวงหรือวงล่าง
ลองอันใหญ่ไหม
มีเล็กด้วยเหรอ
ติดกาวใส่
น้อง
ให้น้องติดกาว